จะเอาเหรอป้า
คราวที่แล้วเกือบได้แล้วเชียว
ไปลองเอลซ่า
ลองเอลซ่า
อยู่ไหน ครับ
คอ เล็งให้เข้าคอแขนด้านซ้ายเพราะด้านขวาติดผม
ประมาณนี้ ขาต้องหมุน
ลงอีก
อยู่แถวนี้
ต้องหมุนนะ
ไม่
หมุน
ติดกระโปรงอะเมื่อกี้
เหมือนองศาตุ๊กตาจะไม่เป็นใจเท่าไหร่
ใช่ไม่เป็นใจมาก จบแล้วป้า
พิจารณาแล้วว่า
ได้อยู่ข้างนอก โอ้ไม่ค่อยได้ ประมาณนี้นะ
หนูเล็งไว้ยังไง
ต้องเข้าขอบแต่ว่ามันสุดแล้วอะขา
ก็มันต้องบิดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ
ใช่แต่มันจะบิดยังไงอะ
ลองดูอ่ะ
ไม่ต้องบิด
เนี่ยเหรอก็คอแขนเลย ตัวเล็กหัวโตสักขนาดนี้
ประมาณนี้คิดว่าไงวะ
ไม่รู้มันหมุนยังไงต้องยอมเสียก่อน1 เหรียญ ดูนะคะลงยังไงคะ แม่ ขอให้ลงให้ได้เหลี่ยมนะคะ
มันติดข้างบนอะเมื่อกี้
แม่
ติดขอบ
ขออีกเหรียญ
ลองอีกเหรียญ
แดงแบบนี้เลย
แต่หนูเข้าเหลี่ยมได้ทุกครั้งเลยนะคะ
ประมาณนี้เป็นไงปะ
ลองดูค่ะ
รู้สึกตรงนี้มันอยู่ยาก
เหลี่ยมได้แล้วเนาะ
ๆ
เหลี่ยมได้เหลี่ยมได้
ไม่น่าได้แล้ว
ได้ 3 รอบเลย
นี่ถ้าเกิด
เหลี่ยมเข้าทั้ง3รอบ
แต่มันไม่ใช่รอบ
เหลี่ยมดี
อย่างนี้ไม่น่ามานะคะดูจากองศาในการนอน พอจำได้ว่าหนูได้มันจะต้องเอียงๆนิดนึง
อ๋อ งั้นลองกดมันได้ไหม อ้าว
ต้องเอียง
อย่างนี้ก็ได้
เอ๊ะ
เป๊ะ
หนูอยากลองอันเนี้ยครั้งสุดท้ายจริงๆ
เราจะอยู่เงียบๆนะคะ
3, 2, 1.
โอ้โห ทีสุดท้ายอีกแล้ว
หนูขอโทษค่ะ
เหลือกี่เหรียญ
หนึ่ง
หนึ่งเหรียญก็สนุปปี้ไปเถอะ แก้เกม
ลองแบบนี้ดูไหมป้า
เอาหัวเลย
แบบนี้เลยนะป้า
โอ้โห เจ็บปวดหัวใจ
มันไม่ใช่วันของเราจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พ่อคิดดีเพราะรู้สึกมันไม่ใช่ของเราจริงๆวันทุกอย่างอ่ะ
เป็นวันหนักหน่วง
ค่ะ